ป่นเห็ดฟาง
ตอนนี้เวลา
อีหยัง
สี่สามทุ่มกว่า
ป่นเห็ดฟางเนาะ
สามทุ่มกว่า
น้ำพริกเห็ดฟางข้าวรอบดึก
โอ้ยอีหยังก็บ่กินเด็กเลยอันนี้อีหยังนี่ ตำเจียวเหลือ
เจียว เจียว
อันนี้ดิ
อันนี้ป่นเห็ดป่นเห็ดฟาง
เอาครับ
น้ำพริกเห็ด
คำใหญ่พี่น้องคนเบิ่งดู เอาเอาบักพริกกันเนี่ย
อ๋อเผ็ด
ว่าแซ่บๆน้ำยายสามเด้อพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บ ป่นเห็ดฟางแซ่บค่ะ
เฮ้ย แซ่บสูมือเว้ย แซ่บจนพุ่งออก เออ
ทำเจียว
ได้ยาหยังกินข้าวแซ่บ
กินน้ำเมื่อละหกขวด เมื่อละสี่ขวด
นั่นเนี่ย
น้ำเปล่าธรรมดานี่ล่ะ
ขวดจักลิตร
วันละลิตร
วันละหกร้อยมิลลิลิตร
<laughs> เขาแม่นดอก กินเป็นมื้อละสามลิตรบางมื้อก็บ่ถึงสองลิตร
นี่
แต่ว่ากินทุกมื้อ
กินทุกมื้อตัวมื้อใดบ่กินน้ำมันสิมี
พอแล้วให้ได้มื้อละสองลิตร ทุกมื้อ
โอ้ยปวดเนี่ย
แล้วก็ กินจืด บ่เผ็ดแห้ง <laughs>
ยังกระซิบอีหยังเลยเลย
โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บแห้ง
โอ้ย ปวดเหียเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย คุณน่ะ สุดยอดอีหลี มามากินน้ำกันครับพี่น้องครับ